ขยับไปดูดราม่าวงการขาอ่อนกันบ้างนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยอิงฟ้าวราหะก็ถูกทัวร์ลงแบบสนั่นเลย หลังจากที่เธอเนี่ยได้ใช้เท้าเขี่ยชายผ้ากระโปรงของมิสแกรนด์แคมโบเดียเพื่อนนางงามนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาขอโทษกับเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะ กลายเป็นดราม่าที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างหนักเลยนะคะ กับเหตุการณ์ที่นางงามชื่อดังอย่างอิงฟ้าวราหะ ได้ใช้เท้าเขี่ยกระโปรงของมิสแกรนด์แคมโบเดีย สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ในงานประกวดมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสี่ รอบไฟนอลโดยล่าสุดเนี่ยอิงฟ้าออกมาขอโทษนะคะ พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ให้เกียรติเพื่อนนางงาม แต่เป็นเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยบังคับ ถ้าหากไม่ทำแบบนั้นเนี่ยเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับทั้งสองฝ่ายค่ะ และส่วนตัวก็ได้ติดต่อไปเคลียร์ใจกับอีกฝ่ายแล้วด้วย พร้อมกับบอกว่าน้อมรับทุกคำติชม แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะระวังตัวให้มากขึ้นค่ะ
ต้องขอโทษก่อนละกันนะคะขออนุญาตขอโทษทางเอ่อ มิสแกรนด์แคมโบเดียแล้วก็แฟนคลับที่แคมโบเดียด้วย เพราะว่าจริงๆภาพมันก็ออกมาค่อนข้างที่จะดูไม่น่ารักจริงๆแหละ อันนี้เราเราก็รู้ตัวนะ แต่ว่าอยากให้เข้าใจถึงเจตนาของเราว่าเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น เหมือน มันเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีการสะบัดผ้า แล้วก็ถ้าดูในคลิปคือเราจะมีการฉุดคิดแป๊บเดียว แต่มันเป็นช่วงวิประมาณแบบวิถึงสองวิว่าเอ้ยเราจะเอาเอายังไงต่อถ้าหลายคนได้ติดตามเวลาที่ฟ้าเดินชุดยาวๆอ่ะฟ้าจะใช้เท้าอ่ะในการสะบัดชุดอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเป็นปกติสำหรับเราอะไรเงี้ย แต่พอเราใช้กับคนอื่นมันก็เลยอาจจะดูแบบไม่น่ารัก อันนี้ก็ต้องต้องขอโทษจริงๆ
ก็ออกมาขอโทษแบบเคลียร์ชัดนะคะ คุณผู้ชมอยู่ที่เจตนานะคะ เธอก็ไม่ได้ตั้งใจค่ะ